ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 29 กันยายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครอบบาสเกตบอลหญิงสหรัฐอเมริกาเกมเพลย์ออฟครับเป็นการพบกันเกมที่ 4 ครับในรอบรองชนะเลิศครับวันนี้Indiana Fever เจอกับลาสเวกัสเอชครับ โดยผลงานเกมล่าสุดที่เจอกันในเกมที่ 3 ครับที่บ้านของฟีเวอร์ ก็เป็นทีมเยือนลาสเวกัสสามารถบุกมาเอาชนะได้ 84-72 ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดในเกมนั้นครับเป็นแจ็คกี้ยังฝั่งทางด้านลาสเวกัส กดไป 25 แต้ม 5 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ เสริมด้วยทางด้านนาริซาสมิธครับ 16 แต้ม 4 รีบาวด์ครับ ส่วนแม่ทัพของทีมอย่าง AJ วิลสันวันนั้นแม้มีแค่ 13 แต้ม 8 รีบาวด์ 4 แอสซิสต์ แต่นั่นก็เพียงพอครับที่จะทำให้ลาสเวกัสบุกขึ้นมานำได้ 2-1 ในซีรีส์ ส่วนผู้แพ้ครับอย่าง Indiana Fever ครับ ผู้ทำสกอร์หลักก็ยังเป็นแม่ทัพอย่างเคลซี่มิเชลครับในยามที่ไม่มีเครนตินคลาร์กก็ต่อกรได้ยากครับ 21 แต้ม 2 รีบาวด์ 1 แอสซิสต์แต่นั่นไม่เพียงพอ ก็เลยแพ้คาบ้านไปครับก็ต้องมาเล่นกันต่อในเกมที่ 4 ในวันนี้ โดยผู้เล่นตัวจริงฝั่งเจ้าบ้าน Indiana Fever point guard ตัวถือบอลยังคงใช้เล็กซี่ฮอลครับวันนี้จะได้ดวลกับแจ็คกี้ยังของลาสเวกัสตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าแจ็คกี้ยังเหนือกว่าต่อเนื่องไปที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิง 3 เคลซี่มิเชลยืนประจำการครับดวลกับทางด้านเชลซีเกรย์ของลาสเวกัสความหวังของทางด้านฟีเวอร์คือเคลซี่มิเชลครับดูดีกว่าเชลซีเกรย์ Small forward โอดิซี่ซิมครับเกมล่าสุดก็เรียกได้ว่าหายไปครับดวลกับเคสตันเบลครับเกมนี้โอดิซี่ซิมต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ครับ ไปกันต่อที่ Power Forward คุมวงในแล้วก็บัญชาเกมรับนาตาชาฮาวเวิร์ดดวลกับนาริซาสมิธซึ่งในช่วงเกมหลังๆก็โดดเด่นขึ้นมามากครับสำหรับนาริซาสมิธ ส่วนเซนเตอร์คุมวงในครับอาริยาบอสตันศึกหนักอีกแล้วครับดวลกับทางด้าน AJ วิลสัน ดีกรีก็เป็นนักบาสเกตบอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับ คู่นี้คงมองแล้วครับสู้ AJ วิลสันไม่ได้จริงๆครับรีบาวด์ได้เหนียวหนึบทำสกอร์ดีด้วยและนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมครับที่น่าจะลงมาเจอกันในควอเตอร์แรกครับในเกมที่ 4 การเล่นรอบรองชนะเลิศเกมเพลย์ออฟเกมนี้ครับสถานการณ์ล่าสุดเจ้าบ้าน Indiana Fever เป็นฝ่ายตามหลังในซีรีส์อยู่ 1-2 ครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็ถือว่าเป็น Elimination Game สำหรับเจ้าบ้านอย่างฟีเวอร์ ถ้าแพ้ก็ตกรอบครับเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปเริ่มต้นใหม่กันซีซั่นหน้าเลยครับส่วนลาสเวกัสเองครับวันนี้ถ้าสามารถบุกมาปราบได้ ก็จะเข้ารอบชิงชนะเลิศทันทีครับ Star Matchup คู่นี้ก็ยังคงหนีไม่พ้นครับเคลซี่มิเชลครับ ก็เป็นทางด้าน shooting guard ของฟีเวอร์ซีซั่นนี้ 20.6 แต้มต่อเกมในยามที่ไม่มีเครนตินคลาร์กก็ก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพคนที่สำคัญที่สุดของทีมครับ แต่วันนี้จะได้ดวลกับเจ้าพ่อวงในอย่าง AJ Wilson ซีซั่นนี้ทำ 23.5 แต้ม rebound 10.1 ครั้ง ก็ถือว่าสูงสุดๆครับสำหรับ AJ Wilson ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ถ้าวิเคราะห์ตามเนื้อผ้าครับลาสเวกัสก็เหนือกว่าอินเดียนาฟีเวอร์จริงๆครับ แต่เกมนี้ครับเป็นเกมต่อชีวิตเป็นเกมหนีตายครับ พลังเสียงเชียร์ในบ้านน่าจะส่งให้อินเดียนาฟีเวอร์ครับ น่าจะสู้กับลาสเวกัสได้ดีกว่าเกมล่าสุดครับ วันนี้ถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน 4 แต้ม กัดฟันเลือกบาสรอง
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ